มีคนไปเอารถอยู่นั้นคนเดียว
ขวาเหรอ
ไม่น่าจะมาหาเรา
ไหนไหนไหน
ซ้าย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 ที่สามแยก
อ๋อสามแยกอะนะ ดูดิรถไปทางไหน
แล้ว แล้วไอ้หมอนั่นทำไมรีบลงจัง
หมอไหนหมอเบอร์หนึ่งเหรอ
หมอหนึ่ง
หมอหนึ่ง
หมอเหลือง
หมอเหลือง อยากวิ่งอยากวิ่งเป็นนักวิ่ง
อ้าวเดี๋ยว แล้วไอ้หมอหนึ่ง
ไอ้หมอหนึ่งก็
มึงมา มึงมาวิ่งมาวิ่งติดบ้านอยู่นี่นะ
<laughs> มันจะสิงพี่อยู่แล้วนั่นน่ะ พี่ไปมีปัญหาอะไรกับไอ้เหลืองเปล่า <laughs> เห็นไอ้เหลืองไปหาถึงที่เลย
ใช่แล้วมันก็ยืนติดอยู่ตรงนั้น คูณสี่ทิ้งหยิบตรงสองอันมันทำเหี้ยอะไร
เพราะอันแรกไม่ตรงเลยพี่เผื่อพี่วิ่งวิ่งสะดุดล้มอันแรกเบี้ยว <laughs> ได้มีสำรองอันที่สองแบบตรงๆใครมันจะวิ่งทำล้มแล้วเบี้ยวได้วะ ถ้า
ไอ้นากะ
ถ้า ถ้าจะเอาให้กิฟกิฟตรงเบี้ยวได้วะคงต้องเอารถถังมาเหยียบอะ
ไม่แน่
ต้องเอารถถังหรือรถแมคโครมาเหยียบมาสับเพื่อให้มันตรงอะ เอาเอาดีๆเพื่อน อย่าทำให้
ไม่ไม่ เบอร์หนึ่งมันไอ้นี่มัน เอ เอฟ เค
อัลล่ะ
น่าจะไอ้นี่
รอบนี้ใครเรียกอีกอะ
ก็น่าจะคนเดิมมาแหละ
แม่อีกแล้วเหรอ
แม่เรียก เรียกไปกรอกน้ำไอ้เหี้ยเล่นแต่เกมน้ำไม่ยอมกรอกก่อน หนีมาเล่นเกมแล้ว
ป่านี่เรียกไปกรอกน้ำหรือเรียกไปอาบน้ำ
แม่ <laughs>
ไปอาบน้ำมาแล้ว เน่าแล้วกลับมาจากโรงเรียนน้ำยังไม่อาบเลย <laughs>
อืม
กลับมาก็จับแต่คอม เหมือนประสบการณ์ตรงว่ะ
เนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ะเพื่อนเอ้ยมึงขับ ขับไม่ยกจริง
เหยียบไม่ยก ไอ้เทปดูขัดขวางอีกขับดิบๆหน่อยเฮ้ย
หาความนิ่มจากไหนอะ
จากแหนบข้างล่างอะ <laughs> มีไหม แหนบมี
ลองดูดิ
<laughs> แหนบไม่มีความนิ่มเลยแหนบนุ่งเลยมั้ง
เออเริ่มเริ่มขับนิ่มขึ้น
สงสัยได้ยินเสียงเราด่าไป โอ้โห พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
เริ่มขับนิ่มขึ้น
มันบินข้ามแปลงผลไม้
พอทางพอทางเกือบเรียบๆแบบมันนิ่มไง พอทางเกือบเรียบๆมันนิ่ม
เอา
นั่นไง ไม่เจอสไปเกอร์แท็บมั้งนะ
ไม่เจอ ถ้าเจอดักสะพานเลยดักหัวดักท้ายเลย
ใช่
คือ ดักตอนที่มีรถผ่านอ่ะพอมีรถผ่านปุ๊บดักเลย
ฮะ
นี่ถ้าดักไอ้รอยต่อสะพานนี่โคตรเนียนเลยนะ
ใช่
และดูจากวงและไอ้สะพานที่เราข้ามเมื่อกี้ มันต้องมีคนใช้บริการแน่ๆนี่ถ้ามี ซี โฟร์ นะ สักสองลูกสามลูกกำลังสวยหมู่บ้านนี้ แปะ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 ถอนออก โอ้ เอ็ม สองสี่เก้า
นี่กูยังคิดอยู่เนี่ยสองกระบอกดีไหมว่า
ดีแล้ว
<laughs> สองกระบอกดีไหมว่า
มันจะดีแล้วโอ้ยคูณหก
กระบอกหนึ่งคูณหกกระบอกหนึ่งโฮโล
หรือว่าคูณหกสองก็บอก
ยิงไม่ยกเลย
ลากหมดแม็กปุ๊บหยิบกระบอกสองต่อ
เอาไอ้ร้องแม่งเลย
ส่วนคนในทีมที่เปลี่ยนกระสุนรอพอพี่หมดปุ๊บคนในทีมที่เหลือลากต่อแล้วก็พี่ก็สลับไปเปลี่ยนกระสุน มีเกลียดกันมากเลย <laughs> รถมานะ
<laughs>
ไม่อยากยิงโดนเดี๋ยวโดนรายงาน โอ้ติดติดติด ติดติดติด เอาจอด
ฮะ
จอด
จอดไหน
มาเขียววิ่งออกซ้ายขึ้นเนิน
มาเขียววิ่งออกซ้ายขึ้นเนินโอเค
มาเขียวมีที่เล่นไหมอ๋อขอบวง วิ่ง
ขึ้นเนินออกขอบวงมาปะล่ะ
วิ่งออกซ้ายขึ้นเนินก็อยู่หลังเขาตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละขอบวงเลย น่าจะอ้อม
นั่นนะโดนแล้วนั่นโดนแล้วนั่น
น่าจะอ้อมมาหาเราอะ
ทีแรกจะอ้อม ตอนนี้โดนแล้ว
ใช่น่าจะอ้อมมาหาเราอะ
เพื่อนมึงเข้าใจคำว่าดักไหม
เฮ้ยดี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 
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนะโดนอยู่นั่นนะ
เฮ้ยเฮียไม่โดน โดนดิไม่โดนได้ไงล่ะ นี่แน่ ปลาเขียวนะผมยิงปลาเขียวอยู่นะ อยู่หลังต้นไม้
ในทุ่งข้าวมีว่ะ
ตุงข้าวสาลีเหรอ ตรงไหนอะ มาร์กได้ไหม
นี่
อ๋อเจอแล้ววิ่งอยู่ เอ้า ไอคนนอนอยู่เฉยๆยิงไม่โดน ไอคนวิ่งหนียิงโดนขึ้นมา เมื่อกี้ไอ้นี่นอนนิ่งๆเลยเนี่ย ผมยิงไม่โดนเนี่ยไอ้บ้าเขียวออกแล้วนะ
อ่าออกขึ้นเขาหรือออกไหน
นี่นี่นี่ออกมานี่มานี่มาลาคินนี่ นิ่งๆเลย
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
วงเปลี่ยนนะวงเปลี่ยนนะ เราต้องเข้าวง เอาไงดีวงไกลด้วยเราต้องวิ่งผ่านนาต้องเอารถอยู่ดีแหละ
มันวิ่งมันวิ่ง
หลังกระต๊อบล่ะ
อุ้ยเพื่อนโดน
ระวัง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  จากในนาถอนกลับมา
ในนาเหรอ
แถวนาไม่ใช่นาหรอกน่าจะบ้านอ๋อดีดีดีบ้านหลังนี้ มาเขียวบ้านมาเขียวออกซ้ายอยู่ในบ้านอะวิ่งไปวิ่งมาอยู่วงเริ่ม บีบแล้วพี่ไปเถอะ
โอเค หึ
ขอบใจ มีคนดักอยู่ หลังพี่ ในป่าระวังด้วย มันนอนดักอยู่อะ เออ
ไม่ทัน
ไอที่อ้อมมาจากโน้นแน่เลย
น่าจะ
พอผมมาที่รถแล้วมันระเบิดก่อนเลย
มันไส้ มันไส้ <laughs> ยิงทิ้งแม่งเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนยังรอดอยู่
ดูดิเพื่อนจะเอายังไง
เอ้เบอร์หนึ่ง เอ เอฟ เค ก็ยังไม่กดออกนะ
เออ
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
เฉียวหัว เฉียวหัว
นิ่งๆและยิงไม่โดน ไปยิงโดนคนที่วิ่งอยู่นั่นน่ะ ขยับรถไปไหนอะเข้าวงเหรอ เอาไปบังจะเก็บ airdrop อย่างนั้นเหรอ เออโอเคโอเคฟังดูดีฟังดูดี โอ้มี ghillie ด้วย มีคูณแปดไหมวงสุดท้าย <laughs> ยังใช้คูณหกอยู่ ใส่ ghillie แล้วไปหาบ้านอยู่
ใช่ใส่กิลลี่แล้วไปหาบ้านอยู่ ตามสูตรยุทธวิธี
หรือไม่ก็เนี่ยวิ่งเก็บ ซี โฟ มาเลยให้ทุกกล่องเลยแล้วก็ขับปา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 ให้ทั่วเลยในวงอะ แล้วมากลางวงเลยนะ โอ้โห นั่นแหละ
โอ้โห
ไอ้โดนดันหลังมาเลยรถนั้น ไอ้รถคันเมื่อกี้โดนดันตูดออกมาแล้ว นั่นนะ โดนรถสองตุ๊กไหลมาชน
นั่นน่ะปลายปืนโผล่อยู่
น่าจะดาวอยู่ถ้าดูจากลายปืนชี้ฟ้าอย่างนั้น เหลือเราหนึ่งซ้ายสองขวาสองครบเลย
นั่นน่ะเล็งแล้วเล็งแล้วสองตัวเลยเล็งแล้ว
อีกทางนี้เคลียร์ไอ้นู่นก่อน
เออ <laughs> นัดสุดท้ายยังยิงโดน
แม่นอยู่นะ แต่ไม่น็อกว่ะ ตรงนั้นต้องมีเซตผมว่าเคลียร์สวยกว่า หินมันบัง damage ระเบิดไว้
หลังรถหลังหลังรถมันไม่เห็นเหรอนะ
มันน่าจะเห็นแล้วล่ะวิ่งไปแอบอยู่ ถ้าเป็นผมผมจะร้อยสองตีนี้ตีกันก่อน มีไฟไหมล่ะไฟดีกว่ามั้งในควันอะ หรือไม่ก็มีแซดเออนั่นแหละ ไฟไล่ที่ดีกว่าในควันอะ สายออกมาแล้ว โดนชาร์จนี่ อยู่ในควันอยู่ในควันยังไม่ออกมา ขึ้นไปไป หมด
ตายเลย
เหลือนั่นนะหลังต้นไม้หลังต้นไม้
อุ้ยสองตัวเห็นแล้ว
ต้นไม้เห็นอยู่เห็นอยู่
กูอ่อนใจเลยทีนี้
นั่นนะต้นไม้พุ่มพุ่มขอบวงพุ่มขอบวง พุ่มขอบวงมึงไม่เห็นเลยเลื้อยเป็นงูเหลือมเลยน่ะ <laughs>
<laughs>
นั่นแหละพุ่มขอบวงอ่ะพุ่มเดียวเลยอยู่ขอบวงอ่ะ นั่นนะ <laughs> ต้องให้ยิงเตือนสติ
เออ
เลื้อยเป็นงูเหลือมอยู่ <laughs> เออนั่นแหละ เออนั่นแหละโผล่ไปหยอดโผล่ไปหยอด กะจังหวะมันหิวแล้วก็โผล่ไปหยอดเอา
อ่ะเหลือมันก็มึงอ่ะ ใครโดนวงก่อน
งัดยาสู้ งัดต่อเนื่องอย่าหยุด อย่าหยุด มึงสู้ได้ อ่า
โอ้โห
<laughs> โดนวิกเตอร์